สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ FC ภาษาจะมาเช็คเบิงลายกระเบื้องก่อนนะคะ ส่งไปให้ช่างดูนะคะ เบะไปวัดท่านได้มาบ่พ่อ เบิงลายกระเบื้องค่ะ ลายนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายข้างนอกมันค่อยสว่าง โอ้ลืมขากล้องบาดนี้ ตั้งจังใดล่ะ 8 แผ่นบ่ จะได้ลายใครคะ BOT
ขณะนี้เวลา 8:20 น.ได้เวลาทำกิจกรรมหน้าเสาธง
เช็คลายกระเบื้องนะคะ ส่งไปให้ร้านนะคะ ว่าที่ร้านมีลายนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีลายนี้ก็จะเอาใกล้เคียงนะคะ FC ให้มันเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะคะ ก็จะเอาแบบเนาะ ไม่เป๊ะก็เอาแบบคล้ายเอานะคะ FC ก็มาเช็คดูกระเบื้องนะคะ เมื่อวานก็เช็คไปแล้วประมาณ 18 แผ่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นะคะ รวมทั้งเศษมันนะคะ FC 18 กล่องนะคะ ติดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอทางร้านตอบไลน์มานะคะ ลุงเสือว่าจะมาฉาบ แต่ไม่มีปูนนะคะ นะ ย่าว่าบ่าวมืดจะเอามาว่าซั่น กับบ่าวมืดก็ไม่รู้จะมากี่โมงนะ ที่คุยกันเมื่อวานภาษาถามเรื่องปูนกาวนะคะ ไม่รู้ว่าย่าแกฟังเข้าใจหรือเปล่านะคะ ได้ยินว่าปูน ปูนก็สิว่าปูน <laughs> แล้วภาษาถามบ่าวมืดว่าที่นามีปูนกาวไหม ถ้ามีก็ให้เอามาจะได้มาปูกระเบื้องนะคะ นะ แต่เรื่องปูนฉาบไม่ได้พูดนะคะ ย่าอาจจะเข้าใจว่าเป็นปูนฉาบนะ เพราะลุงเสือลงมาเมื่อเช้าว่าจะเอาเงินไปซื้อปูน ย่าว่าบ่าวมืดจะเอามา ก็ต้องรอบ่าวมืดนะคะ วันนี้ก็คงไม่ได้ทำนะคะ นะ ก็คงไม่ได้ทำงานนะ ลุงเสือว่าจะลงมาฉาบ แต่ปูนไม่มีนะ ก็ต้องรอดูว่าบ่าวมืดจะเอามาหรือเปล่านะคะ บ่าวมืดมากับพู้นแล้ว บ่ายๆ ค่ำๆ พู้นแล้ว ก็คงสิบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วนะคะ ปูก็มานอนนอกนะ ย่าก็ไปวัดยังไม่มานะคะ ทาปูนพู้นแล้ว <coughs> ว่าสิมาฉาบ ปูนบ่มี ร้านตอบมาแล้ว FC นะ กระเบื้องลายนี้ไม่มีนะคะ จะเอาแบบคล้ายกันก็ไม่มีเหมือนกัน เพิ่นว่าลายนี้ไม่มีเลย ลายนี้บ่ อันนี้สีน้ำเงิน แต่ว่าน้ำเงิน น้ำเงินคนละอย่างนะ ตัวนี้ก็น้ำเงินอยู่ แต่เป็นน้ำเงินเข้มนะคะ ที่ปูมานะคะ น้ำเงินคนละน้ำเงินนะคะ มันจะเอาแบบนี้บ่ มันก็ไม่คล้ายแล้ว มันก็คนละสีเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวต้องโทรคุยน้องแหม่มก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้แหม่มดูก่อน มันไม่มี มื้อนี้อากาศร้อนแต่เช้านะ ปู่ออกมานอนข้างนอกนะ แต่ย่าไปวัดยังไม่มา วันนี้วันพระ วันพระ 15 ค่ำนะคะ กระเบื้องลายนี้ไม่มีเลย จะไปดูร้านไหน เดี๋ยวป้าสาจะไปดูร้านบ้านหนองแวงนะคะ เผื่อมันมีนะคะ มีร้านบ้านหนองแวงแล้วก็ร้าน มันจริงๆมันก็มีหลายร้านอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องไปเลาะต้องไปหานะคะพี่น้อง เดี๋ยวป้าสาจะเอาเศษนะคะ เศษก็มีน้อยเดียว ไม่ต้องเอาเศษไปเนาะ ป้าสาถ่ายลงในไลน์มีอยู่นะคะ เดี๋ยวเปิดในไลน์ให้เขาดูนะคะ หนังกระติกปูบ่ ไม่มีนะคะ เดี๋ยวต้องคุยกับน้องแหม่มอีกรอบหนึ่งว่าจะเอายังไงนะคะ ป๊าด ต้นมะขามดกแท้ ทั้งสุกทั้งไม่สุกนะคะ FC พู้นนะ หมากอ่อนก็เป็นเยอะมาก มะขามบ้านย่านะ FC เป็นเรื่อยๆนะคะ พู้นนะ มะขามอ่อนมีให้กินตลอดเลยนะคะ พู้นนะ ดกพร้อม กระเบื้องที่เหลือมันก็เป็นกระเบื้องลายนี้นะคะ FC มันเป็นกระเบื้องห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ ช่างมาติดแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายที่นอน ยังไม่ได้ย้ายเตียงปู่มานะคะ ส่วนกระเบื้องข้างในมันก็จะเป็นลายนี้นะคะ นี่ กระเบื้องที่ปูนะคะ อันนี้เป็นกระเบื้อง 40 นะคะ 40 คูณ 40 เนาะ ความกว้างความยาวนะคะ แต่กระเบื้องห้องน้ำมันก็ 30 คูณ 30 นะ มันคนละนั่นกันนะคะ FC แผ่นเล็กแผ่นใหญ่นะคะ มันมาปูมันก็ไม่เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ถ้ากระเบื้องลายนี้มันยังเหลืออยู่ มีเหลืออยู่ แต่มันก็สิใช้นำกันบ่ได้นะ FC เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระนุนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ